ลูกบ้านพราวขวัญเวียงขอให้เจ้าของโครงการช่วยมาดูแลปัญหาต่างๆ นายวิกร สิงห์ทองชัย เจ้าพนักงานปกครอง เป็นตัวแทนนายอำเภอหางดง เป็นประธานในการประชุม มีนายรณกิจ สุทธิยานบัญชา เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ สาขาหางดง ตลอดจนผู้แทนจากเทศบาลตำบลสันผักหวาน โดยที่ผ่านมาลูกบ้านโครงการหมู่บ้านพราวขวัญเวียง ได้รับผลกระทบและปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถนนภายในหมู่บ้าน ปัญหาไฟฟ้าส่องสว่าง การเก็บขยะรอบหมู่บ้าน เรื่องของสาธารณูปโภค อีกทั้งมีหญ้าขึ้นรกบริเวณหมู่บ้าน ตลอดจนเรื่องของความปลอดภัยที่มีคนเข้าออกในหมู่บ้านเป็นจำนวนมาก การขับขี่รถเร็วภายในซอย โดยเฉพาะโรงงานที่ตั้งในหมู่บ้านที่ไม่สามารถจัดการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ ซึ่งทางด้านนายอำนาจ อักษรวนิช เจ้าของโครงการ ได้กล่าวยอมรับกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น พร้อมยืนยันในที่ประชุมว่าจะดำเนินการตามคำเรียกร้องของลูกบ้านพราวขวัญเวียง ที่เรียกร้องมา โดยจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคม 2565 นี้ ส่งศักดิ์พรหมเอี่ยม วีรบุตรเชื้อศรีลา วลิศลาทินนา News24 รายงาน